ค่ะวันนี้เจนนี่อยู่กับคุณยายบุญเทียนที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
คุณจ้ะ
คุณยายเป็น ผู้ใช้จริงผลิตภัณฑ์ D-CONTACT นะคะบำรุงดวงตาของเรานะคะ ซึ่งมีสุขภาพดวงตาที่ดีขึ้นภายใน 1 เดือน ทีนี้อยากจะมาสัมภาษณ์คุณยายว่าคุณยายเนี่ยมีประสบการณ์ยังไงบ้างค่ะ คุณยายช่วยแชร์หน่อยค่ะว่าก่อนที่จะมาใช้ ดีคอนแทค เนี่ยคุณยายเนี่ยมีอาการดวงตาเป็นยังไงบ้างคะ มีปัญหาดวงตายังไงคะ
มีดวงตามืดมองอะไรไม่เห็น
ค่ะ
เวลากินข้าวก็มีลูกตักให้ เวลากินอะไรก็มีลูกตักให้ ตัวเองมองไม่ได้
ตักไม่ถูกใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ ตักอาหารไม่ถูกลูกต้องมาดูแลแล้วก็ตักให้ตลอดเลยใช่ไหมคะ
ใช้มือนี่แหละคำเอานะ
อ๋อ คำอาหารเอา
จ้า
ค่ะ นั้น
ลำบากมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็เห็นว่าการดูทีวีเป็นยังไงบ้าง เราเห็นแสงยังไงในทีวีคะ
ดู ทีวีก็เห็นเป็นสีเขียวสีแดงไม่เห็นรูปคนเลย
อ๋อค่ะ
ฉัน ก็เลยไม่มาดูพอสว่างแล้วเห็นตัวคนเราก็มาดูทุกวันนี่แหละ
มีความสุขขึ้นใช่ไหมคะ
จ้า
คุณยายนะคะต้องบอกก่อนว่าคุณยายเป็นลูกค้าของเจนนี่นะคะ แล้วก็สั่งซื้อสินค้านะคะ ชุด 1 เดือนนะคะ 4 กล่อง หลังจากทานชุด 1 เดือนแล้วยังไม่หมดทั้ง 4 กล่องเองเลยนะ ก็มองเห็นทีวีชัดขึ้น
จ้า จ้า
นะคะ เป็นรูปคนจากเมื่อก่อนเห็นเป็นสีแดงสีเขียวใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ และหลังจากตอนที่เมื่อก่อนนี้คือกินข้าวเนี่ยต้องให้ลูกตักให้
จ้า
เห็นคุณลูกบอกว่าคุณยายเนี่ย จิ้มข้าวไม่ถูกตักข้าวไม่ถูกเลย
จ้า
ค่ะ แล้วตอนนี้
ตอนนี้ถูกแล้ว
ตักได้แล้ว
มองเห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยประทับใจมากๆเลยใช่ไหมคะ
จ้า
ถ้ามี 5 ดาวให้ดีคอนแทคกี่ดาวดีคะ
ให้คะแนนเต็ม80ค่ะ
โอ้5 ดาวให้ 80 เลยนะคะ ชื่นใจมากเลยนะคะ ค่ะ อยากให้คุณยายฝากถึงผู้ชมคลิปนี้หน่อยค่ะว่า ถ้าเขามีปัญหาเหมือนคุณยายมองไม่เห็นอายุ 80 กว่าอายุแล้วมองไม่เห็นตาพร่ามัวแล้วเนี่ย เป็นต้อกระจกแบบคุณยายเนี่ยดีคอนแทคช่วยคุณยายได้ยังไง ประทับใจยังไงฝากถึงเขาหน่อยค่ะ
จ้า คนไหนเป็นเหมือนฉันเนี่ย อายุ84 ปีแล้ว ขอให้กินดีแท็กนี่แหละ ตาแก้งสว่างมองเห็นอะไรทุกอย่างสิ่งทุกอย่าง ไม่มืดไม่มัวดีมาก ถ้าใครเป็นเหมือนฉัน ต้องเอามากินเลย ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณยายนะคะ วันนี้เราก็ได้ประสบการณ์ดีๆจากคุณยายนะคะ แล้วหวังว่าทุกๆท่านนะคะจะรับประโยชน์กับคลิปนี้นะคะ ยังไงแล้วเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังมีสายตาที่พร่ามัวอยู่นะคะดีคอนแทคช่วยได้ค่ะ ถ้าทุกท่านนะคะอยากจะมีสายตาที่ดีเหมือนคุณยายนะคะ ติดต่อเบอร์เจนนี่ด้านล่างนี้นะคะค่ะคลิปนี้เจนนี่ต้องไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการแชร์แล้วก็รับชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน